Nextorch TA thirty Delta Max นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับปรุงแล้วก็ตัวเวอร์ชันล่าสุดของซีรีส์ TA สามสิบ นะครับ ก่อนหน้านี้ TA สามสิบ ก็ออกมานานแล้วนะครับ หลายปีแล้ว แล้วก็ออก สามสิบ ซี มานะครับ เสร็จแล้วมันก็ออก สามสิบ Max มา แล้วก็ สามสิบ ซี Max มา ปัจจุบันตอนนี้ออกรุ่น สามสิบ D นะครับ Max มา D Max ไม่ใช่กระบะนะครับเหมือนกับ A B C D E อะไรพวกนี้นะครับ เวอร์ชันก่อนก็เขาจะไม่เป็น A กับ B อ่ะ มันจะเป็น สามสิบ Max เฉยๆอ่าแล้วพอออกรุ่นที่ สอง มาก็เป็น สามสิบ C Max นะครับ ปัจจุบันก็เป็น สามสิบ D Max นะครับ ก็คือ C คือ Charlie D คือ Delta E คือ Echo F คือ Foxtrot อะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นการบอกว่าตอนนี้มันเป็นรุ่นใหม่แล้วนะ TA สามสิบ Delta นะครับ Max แล้วนะครับ Max ก็คือใช้แบตก้อนใหญ่แสงแรงนะครับ ถ้าเป็น สามสิบ D ไม่มี Max ต่อท้ายก็ตัวเล็กแบตก้อนเล็กความจุน้อยแสงไม่แรงเท่าตัวนี้ ความจุนะครับของแบตก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน ตัวนี้แสงแรงสุดอยู่ที่ สี่พัน ลูเมนเลยนะครับ อาจจะไม่แรงกว่ารุ่นก่อนนักนะครับ แต่ระบบอะไรที่เขาเปลี่ยนไปดีไซน์อะไรที่เขามีเพิ่มมาเดี๋ยวค่อยมาดูไปพร้อมๆกันนะครับคำจำกัดความเขาคือ Ultra Bright One Step Strobe Tactical Flashlight ไฟฉายยุทธวิธีกระพริบภายในจังหวะเดียวอะที่สว่างจัดๆเลยนะ Ultra Bright ตัวนี้มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Ultra Thermal Buffer หรือว่า U T B ด้วยนะครับ เป็นระบบจัดการความร้อนภายใน น่าจะใช้แบบเทคโนโลยีแบบสารแก๊สอะไรพวกนี้หรือว่าเป็น heat sink อะไรที่เขาอยู่ข้างในนะครับทำให้ไฟฉายไม่ค่อยร้อนเท่ากับรุ่นก่อนๆที่ผ่านมาของค่ายเขาหรือว่ายี่ห้ออื่น ชุดสวิตช์เป็น one step strobe technology คือกดปุ่มเดียวครั้งเดียวสามารถเข้าโหมดกระพริบได้ยุทธวิธีได้เลยนะครับ ซึ่งปรับปรุงมาจากรุ่นก่อนเหมือนกัน แล้วก็แบตเตอรี่ที่มีในตัวนี้คือความจุสูงนะครับ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ไซส์ใหญ่ไซส์ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปผมมาเทียบกันกับ TA สามสิบ Series นะครับ จะเป็น C จะเป็น Max จะเป็นอะไร เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟัง ด้านข้างมีโหมดให้ใช้งานทั้งหมด ห้า โหมดด้วยกันนะครับ ไล่ไปจากระดับต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบ ลูเมนที่ สี่สิบ ชั่วโมง ห้าร้อยห้าสิบ ลูเมนที่โหมด medium ที่ ห้า ชั่วโมง สี่พัน ลูเมนที่ High ที่ สอง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีเวลารวม Tactical Strobe แล้วก็ Momentary ที่ สี่พัน ลูเมนนะครับโหมด High สี่พัน Tactical ก็ สี่พัน นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีรายละเอียดของสวิตช์นะครับ กดลัดเข้าโหมด strobe ได้ทันทีด้วยสวิตช์หมุนแบบแม่เหล็กนะครับ Rotational Magnetic Switch นะ มีวงแหวนยุทธวิธีรุ่น เอฟ อาร์ สาม ด้วยนะครับให้มาสามารถจะจับถือได้ในท่าทางที่แบบจำเป็นจะต้องใช้ประกอบอาวุธปืน หรือว่าใช้ด้านยุทธวิธีอะไรแบบนี้ Nano Ceramic Window Breaker ก็คือเป็นตัวทุบกระจกเป็นลูกปัดฝังอยู่นะครับ เป็นเซรามิกลูกปัด bead ฝังอยู่ตรงขอบ ความยาวของตัวอุปกรณ์อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามมิลลิเมตร สิบห้า เซนนะครับ ประมาณ ห้า นิ้วกว่านะ น้ำหนักนะครับไม่รวมแบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัม หรือ ห้าจุดแปดสอง ออนซ์นะครับสำหรับราคาแล้วก็รายละเอียดสเปค ผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment ถ้าทราบนะครับ น่าจะประมาณ สามสี่ พันแหละตัวนี้นะครับ น่าจะประมาณนั้น เพราะว่าเป็นตัวที่ใหญ่แล้วก็แรงมากนะครับ แล้วก็หวังว่าเร็วๆนี้เขาจะมีเวอร์ชั่นที่เป็น TA สามสิบ C อ่า TA สามสิบ Delta D นะครับ D Dog อะนะ รุ่นไม่ Max มาด้วยคือรุ่นตัวเล็กนะครับ ในแพ็กเกจนะครับจะมีคู่มือ สามสิบ D นะครับ สามสิบ Delta Max มี Combat Ring นะครับ Tactical Ring มาให้สายชาร์จเป็น A ไป C เนาะ Type C นะครับ C ไป C ก็ได้สายคล้องมือหน้าตาแบบนี้อ่ามาให้นะครับ มาดู Combat Ring กัน แถมมาให้ก็แกะออกมาดูกันซะเลยแล้วกันเนาะ Combat Ring กับตัวคลิปนะครับให้มา โอเค ตัวอุปกรณ์นะครับอยู่ในถาดแล้ว แบบนี้ ก็จะเป็นไฟฉายยุทธวิธีตัวโตอยู่นะนะมีแท็กห้อยมาบอกเอาแผ่นรองแบตเตอรี่ออกก่อนด้วยสำหรับคลาสแล้วก็ไซส์ของเขาเนี่ยจะขนาดพอๆกับถ้าเทียบนะครับ ก็จะเป็น Fenix ที เค ยี่สิบสอง Series เอ่อ Nextorch ก็เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Nitecore ก็จะประมาณ เอ็ม เอช ยี่สิบห้า หรือว่าเป็น เอส อาร์ ที เจ็ด อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ถ้าเป็น Olight ก็ Warrior X Series Warrior X สี่ X อะไรพวกเนี้ยนะครับ ตัวประมาณนี้เลยใหญ่ๆแบบนี้ น้ำหนักพร้อมแบตพร้อม ring วงแหวนนะครับ สองร้อยสี่สิบแปด กรัม หนักตัวหนักเลย มีน้ำหนักเพราะว่าหัวเขาใหญ่นะครับ ตัวใหญ่แล้วก็ accessory อะไรที่ให้มาก็เยอะมากดูหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นไฟฉายที่หน้าตาดูดุมาก ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นไฟฉายที่ดูแบบยุทธวิธีพร้อมบวกมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ปราบปรามหรือว่าเจ้าหน้าที่แบบที่จำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์แบบนี้ตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ โครงสร้างหลักๆที่ใช้ตัวโลหะผลิตเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอลลอย anodize นะครับเป็น Type ทรี สีดำกึ่งมันกึ่งด้านเนาะแล้วก็บริเวณ bezel หรือขอบการกระแทกด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็น stainless steel นะครับทำออกมาแล้วก็จะมีลูกปัดฝังอยู่เป็น nano ceramic bead นะครับลูกปัดเซรามิกแข็งโคตรๆเลยแต่ไม่คมนะครับ ไม่บาดตัวไม่ขูดขีด แต่ถ้าทุบกระจกแตกง่ายเพราะว่ามันมีความแข็งแล้วมันเล็กอะเนาะกดนิดนึงก็แตกเลยนะครับ กระจกด้านในเป็น Temper Glass นะครับ ป้องกันการขูดขีดทนความร้อนทนอุณหภูมิ เคลือบสารป้องกันการสะท้อนแสงทั้งนอกและใน ทำให้แสงผ่านออกมาได้เยอะมาก และที่สำคัญคือตัวโคมสะท้อนและ Optical เป็นแบบ Orange Peel กับตัว แอล อี ดี ด้านในเป็น ไนน์ Die แอล อี ดี เป็น แอล อี ดี แบบไม่มี dome lens แล้วก็เป็นแบบ เก้า ช่องเล็กๆ ข้างในเห็นไหม แสงก็น่าจะเป็นแสงหนาๆนะครับ อลังการประมาณหนึ่ง โคมสะท้อนก็ให้แสงที่มีhotspot ใหญ่โตและหนา ตรงนี้จะบอกว่าเป็น ยู ที บี นะครับ ซึ่งย่อมาจาก ย่อมาจากการควบคุมอุณหภูมินะครับ Ultra Thermal Buffer นะครับ เป็นระบบควบคุมอุณหภูมิ ความร้อนอะไรพวกนี้นะครับ มีสัญลักษณ์ตัว C คือแล้วก็ชี้ลงแล้วเป็นแบบอย่างเงี้ยเหมือนอุณหภูมิต่ำลงกว่าปกติเมื่อเปิดนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของเขา ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ถั่วงอก ผมเคยถามผู้นำเข้านะครับ เขาบอกว่าเป็นโลโก้ของทีมดีไซเนอร์ทีมพัฒนา จะมีรูปขนไก่รูปถั่วงอกรูปอะไรไม่รู้แต่ถั่วงอกเนี่ยผมจะชินมากนะ เหมือนต้นไม้เมล็ดงอกเป็น proof mark เขานะครับ นี่ hot caution เตือนไปด้วย หัวเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของ Nextorch เลยนะ เขาจะมีลักษณะก็คือ ไม่ค่อยมีร่องระบายความร้อนเห็นไหม ตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับ ไม่ค่อยมี แต่เขาจะระบายความร้อนด้วยการเพิ่มสันนูนขึ้นมา อันนี้ช่วยในการป้องกันการกลิ้งเวลาวาง ลดการเสียหายจากการตกกระแทกจากที่สูง ลดความเสียหายจากการกดทับจากของหนักๆนะครับ อย่างเช่นรถเหยียบหรือว่ามีก้อนหินกระเด็นมาโดน มันจะกระจายแรงกดแรงกระแทกออกไป แล้วก็ลดการกลิ้ง รวมถึงช่วยระบายความร้อนและเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองด้วยนะ ผมชอบนะเหมือนกลีบมะเฟืองเลย ดูเรียบๆแต่ tough ดีนะครับ ถึกดี ส่วนลายกันลื่นเขาจะเป็นลายแบบตารางนะครับ ดูทื่อๆ แต่เก็บงานดีมากนะครับ ซูมให้ดูเลย และไม่กระดากมือด้วยนะ จับแล้วไม่รู้สึกระคายมือแต่กันลื่นดีนะครับ แล้วก็ตัว body เองก็มีพื้นที่กว้างให้ grip สำหรับคนที่นิ้วยาวมือใหญ่ใส่ถุงมือก็ grip แบบธรรมดาก็ได้ หรือจะเป็นการเอานิ้วสอดเข้าไปในรูแบบนี้ใน loop อย่างนี้การหล่นก็ได้ reload ทำธุรการกลับมาใช้งานนะครับ Combat Ring รุ่นนี้นะครับจะเป็น เอฟ อาร์ สาม มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเขาบอกไว้ก็เป็นเอ่อ Combat Ring รุ่นล่าสุดนะครับที่ Nextorch ออกแบบมา มันจะมี เอฟ อาร์ หนึ่ง เอฟ อาร์ สอง อะไรพวกนี้ก่อนหน้านี้เขาทำออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น Glass Fill Nylon หรือ Nylon เสริมใยแก้วที่มีความเหนียว มีตุ่มนูนๆขึ้นมาเพื่อเผื่อว่าใช้ชกนะครับ ก็เจ็บอยู่นะเนี่ยถ้าโดนชกเนี่ยนะครับ ใช้การ์ดป้องกัน แล้วก็การหลุดมือกันอะไรด้วยนะครับ มีสัญลักษณ์ Nextorch อยู่ ยังไม่แน่ใจว่ามีสีอื่นไหมนะครับ แต่นี้มันเป็นสีดำ มี mark บอกว่าลบบวกนะครับ รุ่นนี้ใส่ขั้วบวก positive ไปทางท้ายนะครับ ไม่เหมือนบางรุ่นใส่ลงมาแบบนี้นะครับ ก็ต้องศึกษามี mark มาเรียบร้อย ชื่อยี่ห้อ Nextorch ชื่อรุ่น TA สามสิบ Delta หรือว่า D นะครับ D Dog Max นะครับ คือตัวใหญ่ๆแบตแบตใหญ่เนาะ ตามนี้เลย ส่วนสวิตช์ท้ายตัวนี้ไม่มีขอบบัง วาง tail stand ไม่ได้เพราะเป็นไฟฉายยุทธวิธี เน้นสวิตช์นูนกดง่ายใหญ่นะครับ ลั่นแน่นอน มีโหมดในการเลือกนะครับ ใช้งานก็คือโหมด tac โหมดล็อก แล้วก็โหมดความสว่าง สาม ระดับด้วยกันก็คือแรงสุด medium แล้วก็เบาสุด รวมถึงโหมดล็อก และโหมดล็อกสามารถลัดไป tactical ได้เลยนะครับ ไม่ต้องข้าม สาม โหมดนี้แล้วไปอีกด้านนะครับ ดีเลยนะ ล็อกอยู่อยากจะไปไหนก็ไปเลยนะครับ แล้วมี mark บอกให้เห็นด้วยนะครับ เป็นขีดสีขาว ชัดเจน ฝาท้ายวงแหวนหมุน ตัวสวิตช์กดเป็นโลหะหมดเลย และตรงท้ายมีไฟบอกสถานะแบตที่เหลืออยู่ด้วยนะครับ ซึ่งดีมากๆ การ service แบตเตอรี่นะครับ ก็หมุนชุดฝาท้ายออกนะครับ เราจะเจอกับแผ่นรองแบตเตอรี่ ซึ่งต้องนำออกก่อน แบตเตอรี่ที่แถมมาให้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ความจุ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์แรงดัน สามจุดหก โวลต์ จ่ายกระแสอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองแปด วัตต์ต่อชั่วโมง ไซส์ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ หัวนูนมีวงจร ดีเลย ใช้แบตยี่ห้ออื่นก็ได้ที่ขนาดและก็มิติเท่ากัน มีช่อง ยู เอส บี Type C เสียบชาร์จที่หัวเลยนะครับ ไม่ต้องเอาเข้าแท่น ส่วน Combat Ring ไม่ชอบก็ดึงออกได้เลยนะครับ มันก็จะโบๆแบบเนี้ย แล้วเราก็เอาฝาปิดกลับเข้าไปมันก็จะล้นๆหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดอยากจะใช้งานแบบไม่มีไอเนี้ยเกะกะ ก็สามารถจะเอาคลิปที่เขาให้มาแบบนี้นะครับ เป็นโลหะนะ อันนี้ก็ดันเข้าไปตรงเนี้ย ล็อกเข้าไป มันก็จะอยู่ในตำแหน่งแล้ว แต่ก็จะใส่อันนี้ไม่ได้นะครับ อยู่ที่เราชอบนะ ผมก็จะใส่ไว้เหมือนเดิม แล้วก็ปิดฝานะครับ เป็นท่อแบบท่อคู่เลย อีกครั้งนะครับ ใส่แบตเตอรี่นะ positive บวก หันทางท้ายนะครับ ไม่ได้ใส่ลงแบบนี้เหมือนบางรุ่นแล้วนะครับ แบบนี้ อย่างนี้นะครับ มีคอนแทคแบบนี้ก็เป็นท่อคู่นะครับ กันน้ำกันฝุ่น กันกระแทกนี่น่าจะประมาณ อยู่ที่ประมาณเมตรหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อ โทษที ต้องใส่อันนี้ลงไปก่อนนะครับ โดยหันด้านที่เป็นสัญลักษณ์ให้อ่านได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาฝาใส่กลับเข้าไป ซึ่งอันนี้มันค่อนข้างที่จะฝืนๆหน่อยนะ แน่นๆหน่อยนะครับ อ่ะ ก็ดันลงไป จัดๆให้มันดีๆ แล้วก็หมุนลงไป แค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแสงกันแล้วกลับมาดูวิธีใช้งานเจ้าตัวนี้กันครับ ไปดูแสงกันเลยครับผม
Nextorch T A thirty Delta Max โหมด Low ครับ แสงเป็นกระจุกเหลืองๆนะครับ เหลืองๆ Medium แล้วก็ High Medium Low Medium High Medium Low Medium High อยู่โหมด Low ลัดไป Max ได้ด้วยนะ แตะครึ่งทางกดสุด strobe ยู ไอ โคตรดีอ่ะ
แสงของเขาจะเป็นแสงที่ทรงพลังมากนะครับ สี่พัน ลูเมน แล้วก็หนาด้วยนะ หนาๆเลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้จะมีการคลายฝาเพื่อล็อกนะครับ คลายฝาประมาณนึงนะ มันก็จะกดใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ อย่าว่าแต่ว่าเราเลือกมาเป็นระดับแสงอื่นเลย มันกดไม่ได้แล้ว เป็นวิธีล็อกแบบคลายฝานะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบ นะครับ ก็สามารถจะล็อกได้ด้วยการใช้วงแหวนที่มีนี่แหละ อันนี้เป็น magnetic นะครับ ถ้าเจอแม่เหล็กแรงๆ อย่างเช่นผมเอาแม่เหล็กมาแหย่แบบนี้ มันอาจจะทำงานขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ให้เผื่อไว้นะครับ ขีดที่อยู่ที่ล็อกตรงนี้นะครับ ตัวไฟฉายจะไม่ทำงานใดๆเลย กดยังไงก็ไม่ทำงานแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราลองกดดูนะครับ อันนี้ก็ไม่มีไฟอะไรบอกนะครับที่สวิตช์ แต่ถ้าเราต้องการใช้งานเจ้าตัวนี้ก็เพียงแต่ดันสวิตช์นะครับ ไปที่ tac หรือว่าไปที่ ขีดอื่นๆนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมาทันที โหมดล็อกนี้ทำงานตลอดเวลานะครับ ไฟ ใช้งานไม่ได้ สะดวกดีนะครับ แล้ววงแหวนเป็นโลหะ โลหะ โลหะหมดเลย เริ่มกันที่โหมด tac ก่อนนะครับ Tactical โหมดนี้จะมีให้ใช้งานอยู่ สอง แบบด้วยกันก็คือแสงนิ่งแรงที่สุดกับแสงกระพริบแรงที่สุดนะครับ เปิดค้างไม่ได้นะ ต้องคานิ้วไว้ เลื่อนมาที่ tac นะครับ หรือว่าจะเป็นการใช้นิ้วดันแบบนี้ นะครับ นิ้วเดียวก็ได้ นิ้วโป้งก็ได้นะครับ แต่จับอย่างเงี้ยดีกว่า แล้วก็ดัน มาที่ tac นะครับ ไฟฉายจะเป็นระบบแตะติดปล่อยดับเท่านั้นนะครับ กดคลิกเพื่อเปิดค้างไม่ได้ ค้างไว้ก็คือต้องคานิ้วไว้ ปล่อยนิ้วเมื่อไหร่ดับเลย แล้วสวิตช์เนี่ยระยะ recess นะครับ ระยะกดเนี่ย แตะเบาๆติดเลยนะครับ ไม่ต้องออกแรงกดเยอะเลย สวิตช์ดีแล้วก็ไวมากด้วย ดูดิ แตะติดปล่อยดับนะครับ เปิดค้างไม่ได้ คานิ้วไว้เท่านั้นนะครับ ครึ่งทาง ถ้ากดลงไปอีกก็เป็น strobe นะครับ กระพริบ คลายขึ้นมาครึ่งหนึ่งก็จะเป็น แสงนิ่ง ปล่อยมือก็ดับนะครับ ปิด เปิดชั่วคราว คาไว้ กดสุด คาไว้ strobe นี่คือโหมด tac ไม่มีเปิดค้าง คานิ้วเท่านั้นที่เปิด โหมดล็อกนะครับ มาทางนี้เป็น tac จากนั้นโหมดล็อกมาขีดหนึ่งขีดสองขีดสาม ตามนี้เลย ขีดหนึ่งหมุนปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ แสงระดับแรกเนี่ยจะอยู่ที่ low นะครับ เจ็ดสิบ ลูเมน runtime นานสุดอยู่ที่ สี่สิบ ชั่วโมงเลยกับแบตเตอรี่เต็มนะครับ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์ถ้า ห้าพัน ห้าพัน กว่ามิลลิแอมป์ หกพัน มิลลิแอมป์ก็นานกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าเขาแถมมา สี่พัน มิลลิแอมป์ก็ถือว่า พอเพียงแล้วนะกับการใช้งาน เจ็ดสิบ ลูเมน สี่สิบ ชั่วโมงนี่คือโอ้ นะครับสองเกือบ สอง วันเลยนะ นานมากนะครับ แล้วก็หมุนไปอีกระดับหนึ่งก็จะเป็นระดับ medium ก็คือ สอง ขีดนะครับ ก็จะสูงขึ้น อันนี้ก็จะเป็นแสง ห้าร้อยห้าสิบ ลูเมนที่ ห้า ชั่วโมงนะครับ แล้วหมุนไปที่สุดเลยนี้ชึบก็จะแรงสุด อันนี้ สี่พัน ลูเมนนะครับที่ สอง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีเป็นเวลารวม แต่ถ้าร้อนมันจะลดระดับลงเองนะครับ บางคนบอกอ้าวก็ไม่เห็นมีอะไรนี่แค่หมุนมันก็ติด ไม่เห็นน่าใช้เลยโหมดนี้นะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ โหมด tac เนี่ยแตะติดปล่อยดับ กดสุด strobe นะครับคานิ้วไว้เท่านั้นนะ โหมดนี้คือโหมดคานิ้ว ปล่อยเมื่อไหร่หยุดเลยนะครับ แต่โหมดนี้หมุนปุ๊บติดเลย ชึบ ติดเลย ติดที่ low ที่ medium ที่ high แต่มันสามารถลัดเข้าเทอร์โบและก็ strobe ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นผมใช้งานบางอย่างอยู่ใกล้ๆอ่านแผนที่อะไรแล้วผมสงสัยว่าไกลออกไปมีอะไร หรือต้องการจะส่องต้องการแสงปริมาณที่มากขึ้น ประหยัดพลังงานลองนึกภาพดูนะ ผมเดินตรวจบ้านหรือตรวจโกดัง ถ้าเปิดแรงๆมันก็ร้อนแล้วแบตมันหมดเร็ว ผมก็เปิดระดับเบาๆก่อน เจ็ดสิบ ลูเมนนี่คือสบายๆนะ tactical level แล้วเพราะว่าไฟฉาย Surefire สมัยก่อนนะ หกสิบห้า ลูเมนก็เป็น tactical level แล้วนะครับ มาเป็น LED ยุคหลังถึงเป็น แปดสิบ ลูเมน หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูเมน สามร้อย ลูเมนถึงเป็น tactical level แต่ตั้งแต่สมัยโบราณเลยก่อนที่จะมีไฟฉายยุทธวิธีเนี่ย Surefire เป็นคนคิดขึ้นมา ไฟฉาย Surefire ก็ หกสิบห้า ลูเมนเอง นี่ เจ็ดสิบ ลูเมนและเป็น LED ด้วยนะครับ แสงสว่างกว่าเมื่อก่อนอีก ก็สว่างกว่าไฟมือถือเยอะๆเลยนะครับ สว่างมากๆ ก็สามารถจะลัดเข้าโหมดแรงและโหมด strobe ได้ด้วยการแตะสวิตช์ลงไปตอนที่ไฟเปิดอยู่อย่างนี้แหละ เจ็ดสิบ ลูเมนนะครับ เดิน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 ส่องอะไรใกล้ๆ ไม่ต้องการแสงสว่างมาก แต่ถ้าผมต้องการจะเพิ่มแสงขึ้นมาแบบชั่วคราวชั่วขณะ ก็สามารถแตะสวิตช์ลงไปครึ่งหนึ่ง แสงจะขึ้นไปที่ สี่พัน ปล่อยสวิตช์กลับมาก็จะกลับมาที่ เจ็ดสิบ สลับไปสลับมาโดยที่แสงไม่บอดลงไปเลยนะครับ ไม่ขาดไม่หายไปเลยนะ แต่แตะครึ่งทางเป็น สี่พัน ปล่อยเป็น เจ็ดสิบ และที่สำคัญคือถ้า สี่พัน แล้วรู้สึกว่ายังไม่พอกดลงไปสุดเป็น strobe ครับ คลายนิ้วมาหน่อยหนึ่งจะเป็น สี่พัน แล้วคลายอีกก็เป็น เจ็ดสิบ ทำได้เช่นเดียวกันกับโหมด medium ห้าร้อยห้าสิบ รู้สึก ห้าร้อยห้าสิบ ยังไม่พอ กดลงไปก็เป็นครึ่งทางนะครับ เป็น สี่พัน กดสุดเป็น strobe แล้วก็เหมือนกันนะครับ สี่พัน อันนี้คือกดครึ่งทางมันก็เป็น สี่พัน อยู่แล้วนะ กดสุดก็เป็น strobe สามารถลัดเข้า strobe และเทอร์โบได้ทุกโหมดเลยที่เป็นโหมด หนึ่ง สอง และ สาม นี่คือข้อดีของ ยู ไอ ของ Nextorch ซึ่งยี่ห้ออื่นผมยังไม่เจอระบบแบบนี้เลยนะครับ และระบบแบบนี้มีใน Nextorch TA สามสิบ ที เอ สิบห้า รุ่นก่อนๆแล้ว เพียงแต่ว่ารุ่นก่อนๆ แอล อี ดี อีกแบบนึงสวิตช์เป็นยางอะไรอย่างเงี้ยไม่มีไฟ indicator บอก ส่วนไฟ indicator ที่ตูดนะครับ ก็จะทำงานเมื่อ ผู้ใช้งานหมุนสวิตช์มาที่ล็อกนะครับ แล้วมันจะมีไฟขึ้น สีแดง สีน้ำเงินนะครับ แบ่งเป็น สอง สี แล้วก็ในแต่ละสีจะมีการกระพริบบอกอย่างเช่น น้ำเงินคาคงที่เนี่ยนะครับ จะเป็นความจุแบตตั้งแต่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งร้อย น้ำเงินกระพริบ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า แดงคาที่นะครับ คาแบบนี้ก็คือ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับ ถ้าเป็นแดงกระพริบรัวๆ อ่า ก็จะเป็นต่ำกว่า ยี่สิบห้า ลงไปถึง ศูนย์ นะครับ ง่ายๆเลยอ่านค่าง่ายๆ เช็คก็คือการบิดไปที่อื่นๆก่อนแล้วบิดกลับมานะครับ มันก็จะเป็นการแสดงค่าคือไปที่ Tactical หรืออะไรเนี่ยกลับมา นี่เป็นแดงละ แสดงว่าแดงคาแบบนี้แสดงว่าต่ำกว่า ห้าสิบ ถึง ยี่สิบห้า นะครับ แต่ไม่ได้ต่ำกว่า ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ชอบ ยู ไอ มันมากเลยเนาะ Tactical คือแตะติดปล่อยดับอย่างเดียว มี strobe ด้วย ล็อกก็คือทำงานไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าแสดงโชว์แบตเช็คแบตได้ เปิดก็คือคาตลอดเลย แตะแตะครึ่งทางไปแรงกดสุดไป strobe กลับมาก็จะเป็นโหมด เนี่ย คือ ยู ไอ มันโคตรดีอะนะครับ เป็นไฟฉายยุทธวิธีที่ผมแนะนำให้หลายๆคนที่ชอบไฟฉายนะครับ สะสมไฟฉายหรือใหม่ในอุตสาหกรรมใหม่ในเรื่องนี้ซื้อใช้วางยืนไม่ได้ก็จริงแต่แบบถึงใจมากอันนี้นะครับ ตัดไอ้ขอบบังที่ตูดออกเลยอันนี้นะ รุ่นแบบ Max รุ่นแรกมันจะมีขอบบัง รุ่น Max C ก็จะเป็นล้นๆแบบเนี้ยนะครับ เอามีขอบบังด้วยนะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ที เอ สามสิบ Delta สามสิบ C นะครับ สามสิบ D เออ D Dog ไม่ใช่ไม่ใช่ C คือมันน่าใช้มากๆจริงๆ ผมอยากแนะนำนี่คือหนึ่งในไฟฉายยุทธวิธีที่ดีที่สุดที่ผมชอบเลยนะครับ ถามว่า Olight Warrior เอ็กซ์ โฟร์ ดีไหมดี ดีเหมือนกันมี Type C ชาร์จแม่เหล็กอะไรอย่างเงี้ย แต่นั้นใช้แบตเฉพาะไง แล้วก็วิธีลัดเข้า strobe อะไร บางทีก็ไม่มี strobe เปิดปิด strobe ก็ยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท้ายคลิปครับมาเทียบให้ดูกับรุ่นก่อนๆที่ออกมาครับ มาดูกันเลยสำหรับรุ่นที่เล็กที่สุดของซีรีส์จะมี ที เอ สิบ นะครับ แต่เลิกผลิตไปแล้วนะ แล้วก็จะมี ที เอ สิบห้า นะครับ ใช้ เอ เอ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ อะไรเงี้ย ตัวนี้จะเป็นตัวเวอร์ชันก่อน แล้วก็นี่ตัวเวอร์ชันหลังนะครับ จะปรับปรุง emitter เปลี่ยนแบบมีโดมเป็นไม่มีโดม อะไรอย่างเงี้ย นี่ยังผลิตยังมีขายอยู่นะ แต่ผมคิดว่า ที เอ สิบห้า D หรือว่า C อาจจะออกมาอีกก็ได้นะครับ ผอมๆเล็กๆ สวิตช์ระบบเหมือนกันเลยนะครับ ล็อก แท็ก แตะติดปล่อยดับกดสุด strobe ขีดหนึ่งขีดสองขีด แต่อันนี้ไม่มีระบบล็อก เวลาล็อกต้องคลายฝาแบบนี้นะครับ อันนี้เขาทำล็อกมาให้ด้วย ซึ่งดีขึ้นนะ เพราะมันลั่นง่ายนะครับ นี่คือ สิบห้า ตัวเล็ก เวอร์ชันก่อนกับเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ยังไม่มีมาแทน รู้สึก สองพันสิบ สองพันสิบห้า ไหมเวอร์ชันสองพันสิบห้า นะครับ อันนี้ก่อนอีกนะครับ หน้าตาก็ดูแบบไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเยอะนะ ถัดมาอีกนะครับ ก็จะเป็น TA หนึ่ง ตัวนี้เป็น ห้าร้อย ลูเมนระดับเดียว หมุนตูดไฟติดคา แตะสวิตช์ติดชั่วคราวไม่มีคลิกนะครับ ต้องหมุนเพื่อเปิด คลายคลายเพื่อปิดกดคาไว้ คาสวิตช์ไว้ ตูดเป็นยางอ่าตัวนี้ TA ศูนย์หนึ่ง นะ หน้าตา คล้ายๆกันแต่มีระดับเดียว bezel เป็นอลูมิเนียมอาสเตนเลสดำนะครับ มาเป็น อี หก อันนี้ไม่ใช่ Tactical นะ แต่หน้าตาคล้ายๆกัน เป็นสวิตช์หมุนเลือกเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นล็อกเปิด หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ามี สี่ ระดับนะครับ TA สามสิบ อ่ามาแล้ว สามสิบ จะมี TA สามสิบ รุ่นก่อนๆ แล้วก็มาเป็นรุ่นปัจจุบัน ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมซื้อซ้ำหรือเปล่านะดู TA สามสิบ แล้วก็ TA สามสิบ รุ่นหลัง อันนี้น่าจะเป็นรุ่นแรก ถ้าให้นับนะ มันจะดำๆมันๆหน่อยเนาะ นี่ทีมถั่วเหมือนกัน นานแล้วผมซื้อสมัยแบบมันออกใหม่ๆเลย เออ นี่สามสิบ เหมือนกันนะครับ ก็หมุนตูด เนี่ย เปิดหนึ่ง tag อันนี้คือ standby รอเลยมันล็อกไม่ได้นะครับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็มี strobe แยก ยู ไอ มันจะต่างกันเนาะนะครับ ถัดมาก็เป็น สามสิบ เฉยๆ แต่เป็นตัวใหม่แล้ว ผิวมันจะมันๆ จากมันๆ จะมาด้านกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยน emitter มั้ง แอล อี ดี จะเป็นน่าจะเป็น Cree ตัวนี้จะเป็น Luminous มั้งครับ คิดว่านะครับ ก็จะปรับปรุงเรื่องสวิตช์ที่เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ แท็กแท็กมี strobe อะไรแยกหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ถัดมาเป็น สามสิบ C สามสิบ Charlie ตัวนี้ก็เปลี่ยน แอล อี ดี เป็น Luminous Bezel ก็เป็นแบบด้านแล้วนะครับ สวิตช์เป็นยางแข็งข้างใน แล้วก็เป็นพลาสติก หรือเป็นอลูมิเนียมแข็งข้างนอกพร้อมสวิตช์ไฟบอกสถานะแบต tag หนึ่ง สอง สาม strobe เหมือนเดิม ปรับสวิตช์ปรับ แอล อี ดี ปรับอะไรด้านๆ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ Max กับ Max Charlie อ่ามาดูกัน ตัวนี้เป็น สามสิบ Max นะครับ ใหญ่แรง สามพัน ลูเมนมั้งนะครับ เหมือนกัน tag หนึ่ง สอง สาม strobe นะครับ มีขอบบังสวิตช์สวิตช์กดเป็นยางไอ้นี้ผมใส่เข้าไปเองนะ จริงๆ มันไม่มีมาให้นะครับ ใส่เข้าไปเอง แล้วก็มาเป็น สามสิบ C Max นะครับ ถามว่าตัว Max กับตัวไม่ Max ต่างกันยังไง Max ก็คือแบตใหญ่แสงแรง ไม่ Max ก็คือตัวเล็กตัวธรรมดานะครับ ส่วน C ไม่ C ก็คือตัว C ก็คือสวิตช์แข็งมีไฟบอกอะไรประมาณนี้ แล้วก็ แอล อี ดี เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ลองเทียบกันดูตัว C กับตัว C Max กับ C ไม่ Max อ่า นี่คือ C ไม่ Max นี่คือ C Max อ่าดูขนาดต่างกันเยอะ เพราะฉะนั้นตัวที่ผมรีวิวนี้เป็น D Max นะครับ ก็จะเป็นตัวที่มาแทน C Max C Max เป็นแบบนี้ D Max เป็นแบบนี้ สวิตช์ D Max ดีกว่านะ มีล็อกด้วยนะครับ strobe ก็ไม่ต้องมานั่งหมุนตรงนี้แล้วกดเข้าไปนะครับ strobe ไม่มีเปิดค้าง แต่พวกนี้มันเปิดค้างได้นะครับ ด้วยการหมุนมาที่ strobe สุดกว่าแต่กว่าจะมาคือต้องผ่านโหมดแรงก่อนนะครับ ดีเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ประวัติความเป็นมาก็ประมาณนี้ เหนื่อยนะ เหนื่อยเนาะ ออกมา สาม รุ่นแล้วนะครับ เป็น สามสิบ สามสิบ Max นะครับ ออกมา สาม รุ่นแล้ว เป็น สามสิบ Max เฉยๆ สามสิบ Charlie Max สามสิบ Delta Max นะครับ ทีมถั่วงอกหมดเลยนะ ทีมถั่วงอกพัฒนา แต่ว่าอันนี้ไม่มีโลโก้ถั่วงอก แค่นั้นนะครับ ประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่episode หน้านะครับทุกคน ขอบคุณที่ติดตามชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out ย้อนหลังรีวิวดูใน playlist Nextorch บ๊ายบาย